สวัสดีเพื่อนๆ ทั่วไทยทั่วโลกนะเจ้าคะ วันนี้เรามาต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถูกวิธีกันค่ะ เพื่อลดโทษที่ซุกซ่อนอยู่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ปกติเราจะใส่บะหมี่ลงในน้ำพร้อมเครื่องปรุงต้มให้เดือด รู้ไหมคะว่านั่นคือวิธีที่ผิดค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการใส่เครื่องปรุงในน้ำและต้มจนเดือด จะทำให้ผงชูรสกลายเป็นสารพิษได้ และอย่าลืมแถมอย่างหนึ่ง ในเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีผงชูรสด้วย ฉะนั้นเมื่อเราต้มให้เดือด แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไป มีสารพิษพร้อมโซเดียมสูงแน่นอนค่ะ วันนี้เรามาปรับมาเปลี่ยนต้มให้ถูกวิธีเพื่อลดโทษที่ซุกซ่อนอยู่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันนะคะ เริ่มต้นต้มง่ายๆเลย เตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามแต่ค่ะ เอาตามที่ชอบเลยนะคะ เตรียมมาขั้นตอนง่ายๆ เตรียมเสร็จปุ๊บ เปิดซองเหมือนกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำแบบนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำเตื้อ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นเอาบะหมี่ลงไป ต้มจนสุก ย้ำต้มจนสุกนะคะ รอให้น้ำเขาเดือดก่อน เสร็จแล้วเราก็ตักเอาเฉพาะเส้นของเขา แล้วก็ทิ้งน้ำที่ต้มในรอบนี้ไปค่ะ นี่นะคะ ต้มเอาเฉพาะเส้นของเขาใส่ชามไว้แบบนี้ จากนั้นเราก็ต้มน้ำสะอาดอีกรอบนึง รอให้เดือด ระหว่างรอให้เดือดเราสามารถเติมผักเติมเนื้อลูกชิ้นหรือไข่ลงในชามเส้นบะหมี่ของเราได้เลยตามชอบนะคะ วันนี้ภาคเติมแครอทแล้วก็คะน้าที่ปลูกเองที่บ้านค่ะ เพื่อประโยชน์บัดได้ลืมนะคะ เติมไข่ได้เติมเนื้อสัตว์ได้ จากนั้นเติมเครื่องปรุงตามซองหรือว่าจะปรุงเองก็ได้ พอน้ำเดือดเทน้ำลงชาม เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นง่ายไหมคะ ต้มแบบนี้คือวิธีที่ถูกต้อง ต้มเพื่อสุขภาพของเราค่ะ ง่ายๆ กินมาม่าก็กินได้ กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบไร้โทษได้ แต่ไม่ได้ลืมให้บะหมี่เป็นอาหารหลักไม่ได้นะคะ และแถมอย่างหนึ่ง อย่าลืมเลยค่ะว่าเราไม่ควรกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบดิบๆ โดยไม่เติมน้ำ ย้ำเด็ดขาด เพราะบะหมี่จะเข้าไปพองในกระเพาะอาหารค่ะ ทำให้เกิดอาการจุกแน่นได้ หนึ่งเรื่องราวดีๆ หยิบมาฝากคุณในวันนี้ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับภาคด้วย ขอฝากช่องด้วยเนอะ <laughs> แหมอย่างก็คือ บ่ได้ลืมยิ้มทุกวันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อชีวิตที่มีสุขของตัวเราและคนใกล้ตัว ภาคลาไปก่อน ขอพระเจ้าอวยพระพร เจอกันคลิปหน้า สวัสดีเจ้าค่ะ